ส่วนพายุค่ะพายุหมุนเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นไหมวันนี้รอเกอร์
ครับ ครับ
ดิจิตอลเงินเฟสที่3เนี่ยสรุปแล้ววันนี้ยังไม่เข้าครม.นะคะแล้วก็ยังไม่ชัดนะสรุปแล้วเนี่ยจะเอายังไงต่อจะยกเลิกไหมนะคะนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเฟสที่3นะคะโดยบอกว่ายังไม่เข้าสู่ที่ประชุมครม.เพราะยังอยู่ระหว่างรอความเห็นจากหน่วยงานต่างๆที่สำคัญตอนนี้มีสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีความเห็นเข้ามา นายกเลยบอกต้องฟังความคิดเห็นจากทุกหน่วยงานก่อน
นักข่าวก็เลยถามมันมีกระแสข่าวว่ารัฐบาลมีความคิดจะยกเลิกโครงการดิจิตอลวอลเล็ต
ในเรื่องการหาผู้กระทำความผิด
นายกถึงกับร้องโอ้ และก็ย้ำว่า
เราเต็มที่อยู่แล้ว
ขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีมติว่าจะยกเลิกโครงการนะครับ
อันนี้ก็คือได้มีการสั่งการไปทางตำรวจเราด้วยเรียบร้อย
ส่วนเฟสที่3เนี่ยจะถูกชะลอออกไปหรือไม่นายกก็ย้ำว่าขอรับฟังความเห็นให้รอบด้านซะก่อนนะครับ
ว่าแต่ผู้กระทำความผิด ทางผู้อำนวยความสะดวกรับเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ คืออันนี้นะคะเรายังไม่ได้มีมติเรื่องจะยกเลิกใดๆนะคะแต่ว่าอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นก็คือต้องฟังให้ครบก่อน ว่า ความจำเป็นมีมากน้อยแค่ไหนในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เงินก้อนนี้เนี่ยสามารถจะทำอะไรที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนทั้งประเทศเรายังฟังความคิดเห็นไม่ครบเพราะมันมีปัจจัยแทรกเข้ามา ในเรื่องของ ทั้ง tariff เองทั้งเรื่องของภาษีเองมันมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องรอก่อนว่าถ้าความเห็นครบแล้วเป็นยังไงต่อมันถึงจะไปกำหนดได้ว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นวันเดิมอยู่อะไรอยู่แต่ว่า
ยังไม่เปลี่ยนนะ
ครับ ยังไม่เปลี่ยน
ยังไม่เลิกแล้วกัน
แต่ขอฟังก่อน
ทีนี้สิ่งที่นายกบอกคือสถานการณ์เศรษฐกิจโลกใช่ไหมล่ะที่มันเป็นปัจจัยให้วันนี้มันเลยยังต้องรอฟังรอบด้านก็คือการเจรจาภาษีกับสหรัฐเนี่ยนายกบอกมีกรอบ90วันไม่หลุดจากนี้แน่นอนมีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังรับผิดชอบนะคะซึ่งพบว่าสหรัฐเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเหมือนกันรัฐบาลไทยก็รอดูอยู่เพื่อปรับให้เข้ากับแผนของตัวเองค่ะ
ครับ ครับ แต่นายกก็ยังไม่บอกนะว่าดิวลับเนี่ยเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ